ลาก่อนนะต้นไม้ใหญ่ ไว้เราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะ ที่นี่ฉันสอนวิธีที่อยากกลับบ้านได้เร็วให้ทุกคนนะคะ เราสามารถส่งเราไปให้สัตว์ประหลาดตามทันทีโดยตรง แต่ตอนนี้ฉันยังไม่กลับบ้านเลย เลยต้องสำรวจต่อไป นี่คือที่นี่ฉันมาถึงก่อนหน้านี้อ่ะ ดูโจรสลัดคนนี้สิ เยอะมากเลยอ่ะ แล้วตรงนั้นยังมีโครงกระดูกอีกมากมาย ช่างมันเถอะนะ ช่างมันเถอะ กลับบ้านกันเถอะ ฉันหาอะไรไม่เจอในทะเลนี้อ่ะ กลับบ้านไปเผาสิ่งที่ฉันขุดไว้ก่อนหน้านี้ เวลาที่ฉันเผาสิ่งเหล่านี้อ่ะ ดูเหมือนว่าฉันไม่มีอะไรทำ